การที่เราจะรักใครสักคนหนึ่ง ทำยังไงให้เรามีความสุขที่สุด ผมมีสองอย่าง อย่างแรกเนี่ย เรารักเขาด้วยความอยากหรือเปล่า ถ้าเรารักเขาด้วยความอยาก วันหนึ่ง พอเราเบื่อ มันมักจะหาเหตุผลมากมายที่จะจบ นี่คือสิ่งหนึ่ง มันเป็นเรื่องของความอยาก ความใคร่ สอง มันต้องผ่านจากการคิดบวกมากๆ คนที่มีพลังบวกมากๆเนี่ย ส่วนใหญ่เรารักเขาด้วยความดีของเขามากกว่า ความหล่อ ความสวยงามที่มาจากจิตวิญญาณของคนนั้นครับ เขาไม่ได้มองแค่เพียงภายนอกอย่างเดียว ถึงจะหล่อเหลาสวยงาม แต่ถ้าเราอยู่แล้วไม่มีความสุข มันก็อยู่ได้ไม่นาน สิ่งหนึ่งที่สำคัญ รัก ด้วยจิตใจที่เมตตา เพราะมันจะทำให้เรามีพลังบวกมากๆ มีแต่สิ่งดีๆให้กัน มีแต่ความปรารถนาดี ถ้าเราอยากเจอรักที่ดี รักที่มีความสุข รักที่ไม่มีคำว่านอกใจกันเลย รักที่ซื่อสัตย์ที่รับประกันกันได้ครับ คือรักต่างคนต่างมีศีลห้าครับ รับรอง มันทำให้เราไม่ทุกข์มาก